ครับสวัสดีครับผมนะฮะเสร็จภารกิจแล้วนะ FC ก็วันนี้ก็จะมา อัปเดตถนนทางเส้นนี้ครับมาจากนราธิวาสนะครับ จะตรงไปอำเภอเมืองนะครับ ของ ปัตตานีนะครับ สามารถเข้าไปได้เลยนะฮะนี่บรรยากาศที่นี่ชิวๆนะเส้น จากนราธิวาสนะครับไปปัตตานี ก็เดี๋ยวอัปเดตในเมืองสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะ สายปัตตานีนะ โอ้โห วันนี้ก็มาส่งพี่ชายครับ เอาละเสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะ FC ขอบคุณนะที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะ ช่วงนี้โควิดนะฮะก็เป็นการตรวจเข้มมากเลยเขาต้องมีหนังสือเดินทางนะ เดินทางในการที่จะทำงานแล้วก็บริษัทคุณต้องใหญ่ด้วยนะถึงจะผ่านทางได้นะ ถ้า ไม่ใหญ่พอนะเขาจะไม่ให้ผ่านเลยนะเพราะมีการ safety ระบบ ช่วงโควิดนะผมเสร็จงานแล้วผมก็นะ ระบายอากาศนะเป็นโดยการใช้ นี่ฮะ ลมเข้ามาด้วยนะจะได้ระบายอากาศด้วย ก็ดูข้างหน้านะเป็นไงบ้างนะจะมีช่วงอยู่นะ ช่วงขากลับพอดีนะฮะมันก็แดดจะส่งเข้าในกล้องนะมันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย สุภวิทย์นะครับนาคิน โอ้โหนี่เยี่ยมเลยนะครับ ขอบคุณที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะนี่อำเภอเมืองเดี๋ยวเข้าในเมืองแป๊บร้อยนะ นี่ผมมาจาก อะไร ก็คือไปส่งพี่เขาที่จารุโปะนะฮะแล้วก็จะเลี้ยวเข้าปัตตานีดูนะอัปเดตดูนะว่าเป็นไงบ้าง คนไหนที่ดูไลฟ์สดอยู่พยายามบอกด้วยนะผมไม่ใช่ดูเส้นทางนะ FC ไปเครื่องนึงผมก็นี่ฮะ เลี่ยงเมืองนะครับแต่ผมไม่ไปเลี่ยงเมืองผมก็ไปทางนี้เลย อ๋อเส้นนี้ก็ไม่ให้ไปนะเพราะไปได้ป่ะ อ๋อมันก็ออกจากเมืองพอดีเลยนะ FC นี่ เลี้ยวเข้าได้ป่ะ ก็เอาเข้าทางนี้ได้ไหม เข้าทางนี้ไม่ได้นะ FC ต้อง เขากั้นโครงเหล็กเอาไว้นะครับ ห้ามเข้าทางนี้ <laughs> คือทุกคนทุกบอกว่าให้ไปผ่าน ด่านที่มันมีตรวจ โควิดนะครับมันมีเดี๋ยวนี้มันมีสองด่านนะ มันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะทั้งโควิดทั้ง ด่านความมั่นคงนะครับ FC โอ้โห คนใดที่ทำงานอยู่สามารถที่จะเดินทางได้นะแต่ว่าต้องมี ความระมัดระวังด้วยนะนี่ ป้ายปัตตานีนะครับ เมื่อกี้เห็นช่างอะไรช่างเลาะนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าแกมีถ้วยรางวัลหรือเปล่านะผมก็รีบกลับบ้านนะเพราะผมก็เสียวเหมือนกันนะ ผมก็ไปไหนไม่ได้ส่วนมากจะ เสร็จงานแล้วนะส่งภารกิจเสร็จแล้วนะก็ กลับบ้านเลยนะฮะ FC นี่ส่งเอกสารส่งทีมงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย นะไม่สามารถที่จะอยู่ดูไลฟ์สด ในรีวิวตามร้านต่างๆได้นะครับแต่ว่าเนี่ย นี่ตามร้าน10 ล้อ ก็รถ ของพี่โด้นะครับรถที่มันทุกอาหารนะผัก ผลไม้ต่างๆนะผ่านด่านได้เลยนะครับ FC แล้วก็ รถตู้นะไม่ใช้บริการระหว่าง จังหวัดนะครับแล้วก็รถบัสก็เหมือนกันจะไม่มีเลยนะ FC นี่ผมจะออกไปนะฮะ เส้น นี่สงขลา96 กิโลหาดใหญ่106 กิโลนะครับแล้วก็เนี่ย นี่ด่านความมั่นคงกับข้างหน้าจะมีด่าน นี่ฮะนิดหนึ่งเลยในที่มี มองเห็นไหม เนี่ยตรงนี้จะมีด่าน เกี่ยวกับ โควิดนะฮะตรวจความอุณหภูมิความร้อนนะเดี๋ยวนี้เข้าเซเว่นก็จะมีนะคนไหนจะเป็นไม่เป็นเข้าเซเว่นได้เลยครับจะมีล้างมือเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมี ลักษณะแบบ มันจะมีพนักงานหนึ่งคนพยายาม ตรวจเรดาร์นะครับ FC แถวนี้มีช่างหรือเปล่านะไม่มั่นใจนะฮะ ไม่รู้มีช่างอะไรบ้างนะ อันนี้ผมมาอยู่ที่ปัตตานีแล้วนะครับ ถามบอกนี้ก็มันก็อะไรอยู่นะหิวจังเลยว่านะอยากกินอะไรบ้างนะ โอ๊ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเว้ย ขอ ถอยหลังเล็กน้อยนะ พอดีมีก๋วยเตี๋ยวนะ FC ก๋วยเตี๋ยวแดงๆนะแต่ว่าไม่รู้ น่าจะอร่อยนะ FC หลายนะมีรถออกมาทาง สักครู่นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกินก๋วยเตี๋ยว ใช่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ โอเค เป็นตลาดเล็กๆน้อยๆนะ ก็หิวเหมือนกันนะทำงานเสร็จแล้วนะ เกือบ6 ชั่วโมงนะ FC เดี๋ยวสักครู่ พาไปกินก่อน หิวก็ไปกินก่อนนะ กินไม่ได้นะต้องซื้อกลับบ้านเดี๋ยว ลืมใส่แมสนะโดนด่ายำเลย สักครู่ น่าจะซื้อตุนที่บ้านด้วยนะ แล้วก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อยนะ ค่อยมารีวิวในรถแล้วกันนะ แยกน้ำเรียบร้อยเลยนะแยกน้ำไม่รู้เป็นขนมหรือว่าเป็นอะไร ที่พามาดูนะขอบคุณนะที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรอ๋อแกงเหรอ นี่อะไรเนี่ย
เอาเลยนะครับซื้อแกงข้างนอกจ่ายข้างนอกเลยนะครับ ถุงละ 20 บาทครับถุงละ20
นี่เป็นอะไร
บาทครับผม
มีข้าวไหม
เอาข้าวไม่มีครับข้าวไม่ได้มีขายนะครับขายแต่แกงอย่างเดียวครับ
อ่ะ
นั่งกินไม่ได้นะครับเอากลับไปรับประทานที่บ้านนะครับผม เราช่วยโควิดนะครับ
โอเค
ถุงละ20 บาทนะครับ20 บาทครับ ช่วยโควิดคือว่าถ้าไปซื้อกับข้าวที่ตลาดอัตราความเสี่ยงมาสูงที่นี่ซื้อของสุกไปแล้ว
เอาเลยเดี๋ยว
เอากี่ถุงครับเอากี่ถุงบอกได้นะครับ
ถุงเดียว
ผู้สูงอายุไม่รับผู้สูงเหรอครับผู้สูง
ผมนึกว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ นึกว่าก๋วยเตี๋ยว โอเค ไม่มีข้าวเหรอ โอเคขอบคุณครับ อันนี้เท่าไหร่ล่ะนี่
อะไรนี่
อ่ะ
ได้ครับถ้าซื้อแกงจ่ายข้างนอกเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปแออัดข้างในนะครับ
35เหรอ นี่อะไร 20โอเคเอ้า ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคือ
ข้างนอกเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับ
20 บาทถุงใหญ่มากเลยนะ FC ซื้อถุงเดียวพอนะถ้าจะสั่งซื้อแกงบ้างนะ ไอเรานึกว่าแบบเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ไม่มีข้าวอีกต่างหากนะหิวก็หิวนะทำงาน7 ชั่วโมงจะ6 ชั่วโมงแล้ว ก็ไม่เป็นไร โอ้เยี่ยมเลยนะ ที่นี่ครับขายราคาถูกแล้วช่วงโควิดนะ FC คิดดูนะฮะ20 บาทเองถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย เหลือเชื่อนะเป็นอะไรแกงเนื้อเราไก่วะนะ ไก่นะ โอ้กินเล่นๆได้เลยนี่สิ เอาไปกันต่อเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะครับขณะนี้มาอัปเดตถนนหนทางครับ อำเภอเมืองนะฮะปัตตานีนะขับรถขับราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดนะต้องมีหนังสือเดินทางด้วยนะครับ ก็คือขับรถต้องเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ โควิดต้องเป็นศูนย์ด้วยนะครับ อย่าลืมล้างมือด้วยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผม ต้องล้างมือด้วย แอลกอฮอล์นะซื้อมาแล้วนะฮะ นี่แอลกอฮอล์แบบเหลวแบบ เจลก็มีนะครับด้านหลัง นี่น้ำยา เขาเรียกอะไรเด็กต่อ ต้องไปหาข้าวกินนะฮะไม่มีข้าวมีแต่เพาะแกงอย่างเดียวนะฮะ บริเวณนี้มีรถสวยๆหรือเปล่าเราพยายามดูซ้ายดูขวาช่วงนี้นะรีบกลับบ้านดีกว่า อันตราย ถ้าไม่มีก็กินแกงแบบ สดไปเลย แฮมเบอร์เกอร์เยอะนะที่นี่นะแฮมเบอร์เกอร์เราสำหรับปัตตานีนะฮะ เดินทางกันต่อนะอันนี้ก็ใกล้ 17 นาฬิกาแล้วนะฟรี ไม่มีใครทักไปรีวิวที่ร้านเลยนะ บริเวณนี้มีหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเอ้ย มีการขายยางมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้ว่าร้านอะไร นี่ฮะ ชิวๆนะข้างหน้ามีปั๊มนะครับ ปั๊มปตท. วันนี้ผมพา FC ทุกคนมาอัปเดตถนนทางนะครับที่อำเภอเมืองปัตตานีคือนี่ไม่แค่นี่ออกจากอำเภอเมืองเลยนะ FC ทางออกนะครับในอำเภอเมืองเขายิ่งใหญ่นะฮะนี่ทางออกแล้วนะ ทางออกไปเจอสี่แยก ใหญ่ที่ตัดไปทาง ยะลานะ มีร้านด้วยนะฝั่งโน้นร้านมอเตอร์ไซค์ ก็ร้านอาหารเยอะแยะนะที่นี่นะ ไม่ต้องกลัวอดนะขอให้มีเงินแล้วกันนะ โอ้โห ช่วงโควิดต้องระมัดระวังกันด้วยนะ FC ร้าน ช่างลี number one อะไรเหรอ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ช่างลีเป็น เฮ้ย ช่างลีไหนวะ คือมีหลายช่างลีนะของปัตตานีนะเยอะแยะเลย เขาจะได้ไปช่างลีที่แถวด้านหลังตรงข้ามกับไดอาน่านะครับอยู่ด้านหลังของตลาดนะครับ อันนี้ก็ ขากลับ ก็จะมีการนั่งใกล้ๆกันอยู่นะแต่ว่าเรามาระวังกันด้วยนะครับ งั้นก็นะฮะบรรยากาศ ช่วงเย็นๆต้องรีบออกจาก พื้นที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้อีกแล้วต้องช่วง 2 ทุ่มนะฮะห้ามออกจากบ้านนะเดี๋ยว ถูก จับอีกนะฮะก็คือลักษณะ ต้องเสียค่าปรับนับ 40,000 กว่านะฮะ ต้องรีบไป เข้าเขตสงขลาแล้วก็ แล้วก็รีบกลับบ้านนะให้ใต้2 ทุ่มนะ นึกถึงวันเก่าๆนะครับที่เด็กๆได้ไปโรงเรียนตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีโรงเรียนคงจะยาวอีกนะฮะ FC เพราะว่ามันช่วงโควิดเราต้องอยู่โควิดให้ได้นะฮะเพราะว่า มันไม่ได้หายไปจากเรานะฮะ FC บริเวณนี้มี ร้านอะไรบ้างนะ ใครคุ้นๆหรือเปล่านะ คุ้นๆไหม เนี่ย ถ้าคุณรีบทักเลยนะไม่รู้มันรีเลย์หรือเปล่านะผมพูดครั้งนี้หนึ่ง เดี๋ยวนะ นี่ ถนนที่นี่สบายนะโล่งนะ1 2 3 6 เลนนะฮะ FC ในเมืองก็ว่างเหมือนกันนะครับนี่ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ แต่ละคนก็มาซื้อผลไม้กันนะครับซื้อแกงซื้ออะไรกันนะ เดินกินเที่ยว ตลาดหน้าวังอ๋อมีด้วยนะตลาดหน้าวังที่ปัตตานีนะฮะ แถวนี้คงจะมีร้านผมเคยเห็นร้านหนึ่งนะที่ มีถ้วยการันตีนะ ก่อนจะเข้ามาในเมืองเนี่ยเส้นเนี้ย แต่ว่าช่วงนี้6 โมงเย็นแล้วคงจะปิด5 โมงเย็นแล้วนะคงจะปิดนะฮะ FC ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจนะดู หิวหมดเลยนะทุกอย่างผ่านไปนะ ทั้งลูกชิ้นทั้ง มาม่า ทั้งกับข้าวนะครับ โห เป็นกำลังใจด้วยนะฮะนี่ คือเดี๋ยวไม่มีที่นอนนะ ต้องเรียกกลับบ้าน ตรงนี้หรือเปล่าคุ้นๆน่ะ ที่มีร้านช่างหนึ่งมันมีถ้วยรางวัลด้วย เคยมานานแล้วนะแต่ว่าเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ได้นะครับ โอ้คงจะเลยไปแล้วนะขอบคุณนะครับชื่ออะไรนะ เดี๋ยวมันสั่นนะอ่านไม่ทัน อันวา อันวา อันวานะฮะ อันวาเหม อะไรสักอย่างอ่านไม่ทันขอบคุณนะครับที่โบกมือไลฟ์สดดูไลฟ์สดอยู่นะฮะ นี่ ที่นี่ก็คนน่ารักนะ ก็อิสลามพุทธอยู่ได้กันนะไม่มีปัญหาอะไรนะอย่าให้มีความขัดแย้งกันนะฮะ เอาละ ต้องรีบออกไปนะฮะ ถนนที่นี่เขาสบายนะ เป็นอำเภอที่มัน จัดระเบียบถนนได้ดีนะครับและจะมีใบพาสออกด้วยนะ รัฐบาลส่งเสริมด้วยนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนเบิร์ดเด็กโซดาน้ำด้วยนะครับ คนไหนที่มีภาพก็ส่งมาทาง รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์4ล้อ2ล้อมาที่เพจ Channel RL นะครับแล้วก็ผมจะพาไป โปรโมทในเพจของ YouTube Channel L เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ YouTube มีเพจแล้วนะครับ FC ไอ้มีเพจไอ้มีโปรไฟล์อะไร โหคันนี้สวย โหเด็กนี่เอ้ยสายปัตตานีนี่ NGO ด้วยว่ะตามดีกว่า โอ้โหเนี่ยแต่ว่าไม่กล้าทักนะจะกลัวโดนสกรรมนะ FC เนี่ย MSX นะฮะมีป้ายทะเบียนที่มันมีคำว่า NGO ด้วยนะเคยคงจะเคยผ่านงานนะ ขออนุญาตจามก่อนนะ FC ล้างมือก่อนล้างมือก่อน ระบายอากาศก่อนนะครับ ปัตตานีก็มีหลายอำเภอเหมือนกันนะนี่อย่าเป็นว่ากันนะ โอ้โหดี ก็จะมีด่านนะด่านความมั่นคงด่านตรวจโควิดนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เอาละครับผมต้องไปทางนี้แล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะครับอันวานะครับ เหมยีสัน เหม ยีสันสนใช่ไหมอายีโสน ยีสอน อะไรสักอย่างนะภาษาอังกฤษภาษา มันไม่ใช่มันอ่านนะมันอ่านยากนะฮะเราไม่ค่อยชินอยู่แล้วนะครับ FC นี่ บ้านยางดอนนะฮะ ข้างหน้าจะมีสี่แยกนะ ตรงไปก็ไปยะลาสายเก่านะเลี้ยวซ้ายก็ไปบายพาสนะฮะ นี่ แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอ ฝั่ง สงขลานะครับ นี่ วันนี้ผมมาแบบ เย็นๆเลยนะไม่สามารถจะไปไลฟ์สดได้นะครับรีวิวร้านต่างๆนะเพราะต้องรีบกลับบ้านนะเดี๋ยวโควิด เขาอุตส่าห์ให้ผ่านมันก็โอเคแล้วนะฮะ FC ไม่รู้ใครฟังอยู่บ้างนะขณะนี้ก็มีคนดูคนฟังตลอดเรื่อยๆนะ ผมก็เป็น วิทยุนะไม่รู้จะอะไรพูดมันก็บอกข่าวสารได้เลยนะฮะ มีงานอะไรก็ส่งมาได้เลยนะงานวัดงานมัสยิดงาน แข่งขันงานสายประกวดสาย นะบางทีผมก็ว่างผมก็มีการโพสต์เรื่อยๆโพสต์เรื่อยๆมีทั้งChannel L ฝั่ง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ต้องช้อปชิมชมใช้ของ YouTube แล้วก็ เทพคำคมชาวลอส RL นะของเพจ Facebook แล้วก็เทพในสนามครับ ในเพจ Facebook แล้วก็ใน อะไรอีกอะ เยอะแยะนี่ฮะโหนี่เสียดายนะจะได้กลับบ้านแล้วนะต้องรีบกลับบ้านนะ มันจะมีช่วงที่มันแบบ ไม่ใช่หรอกเขาเรียกว่าด่านอะโหติดเป็นชั่วโมงนะฮะ FC คุณไปไหนมาคุณจะไปไหนเอ่ยคุณจะทำอะไรเอ่ยคุณมาจากไหน คุณมีอะไรการันตีไหมคุณไม่มีอะไรที่น่าจะเข้าจังหวัดปัตตานีคุณต้องถอยหลังออกไปนะ คุณต้องมีบัตรนะครับไม่ต้องมีเอกสารนะรับรองการยืนยันนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ก็ ทุกคนก็มีอาชีพ ทำงานที่บ้านที่ร้านก็ไม่เป็นไรนะก็มีปัญหาบางคนแบบก็เหมือนบางคนเนี่ย เป็นการกึ่งนะพอกึ่งปุ๊บ ตัวเองอยู่ พัทลุงนะฮะ แล้วก็มีการกึ่งต้องมีการเอาสินค้าไปให้ฝั่งสงขลาอีกแล้วมันต้องมีใบผ่านทางด้วยนะฮะ ไม่มีผ่านทางเขาก็ถ้ามันเป็นเทคนิคเนี่ยถ้าเขาเข้มนะ อย่าไปตอนเช้าๆนะเขาจะมีความ ขยันอยู่นะ ความขยันความเพิ่งเข้ามาก็เหมือนเราอะทำนี่ทำงานขยันอยู่ตอนเช้าๆพอตอนสายๆมันจะล้านะมันจะล้า พอล้าปุ๊บช่วงนั้นแหละฮะช่วงเที่ยงช่วงตอนนี้เขาพัก เขายืนนานๆก็ คนก็อายุนะ การทำงานก็ยืนนานๆก็จะมีการสับเปลี่ยนไปมานะพอสับเปลี่ยนไปมาปุ๊บคุณก็ดูนะว่า มันจะมีช่วงเข้มกับไม่เข้มนะ ส่วนมากจะเข้มหมดเลยนะ FC แล้วก็อีกอย่างคือนะครับ ก็มีการพักพอการพักปุ๊บบางทีเขาก็ไปนั่ง พักผ่อนกินข้าวกินอะไรก็ช่วงนั้นเราก็รีบไปเลยนะแต่มันยากนะว่าเขาจะนั่งกินข้าวหรือว่าเขาจะเดินหรือว่าเขาจะทำงานอันนี้สี่แยกนี้ผมจะเลี้ยว ไปทางสงขลานะครับ FC เอาละครับก็เดี๋ยวมีรายงานต่อไปก็เดี๋ยวจะรายงานต่อไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ